เดินทางมาถึงตอนที่หกกันแล้วนะคะ ตราบใดที่เสบียงจักรวาลไม่มีวันหมดสิ้นตราบนั้นทุกคนย่อมมีสิทธิ์จะเป็นเจ้าของความร่ำรวยไม่เว้นแม้แต่ตัวคุณเอง ในตอนนี้เราจะคุยกันถึงความมหาศาลของความมั่งคั่งนะคะ โดยหลักทั่วไปที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ เมื่อทรัพยากรมีไม่จำกัดถูกไหมคะ เราก็จะไม่เกิดการแย่งชิง แล้วพอทรัพยากรที่มีเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลเนาะ ก็จะไม่มีใครผูกขาด แล้วเราทุกคนก็จะได้เป็นเจ้าของทรัพยากรนั้นด้วยกัน อย่างเช่นอากาศนั่นเองเหมือนที่เราอยู่กันทุกวันเนี้ย เราจะไม่เคยแย่งกันว่า เฮ้ย เธอ เธอมาหายใจในอากาศของฉัน เธอเอาอากาศของฉันไป มันจะไม่เป็นแบบนั้น เงินก็เหมือนอากาศค่ะ ถ้าเราเข้าใจส่วนนี้ได้เนาะ เราก็จะยิ่งเข้าใกล้ความมั่งคั่งเข้าไปอีก มาดูกันว่าคุณวอร์เรนบอกไว้ว่ายังไงบ้างนะ ไม่มีใครในโลกค่ะจะยากจนตลอดไป เพียงเพราะขาดโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็ไม่มีใครบังอาจมาพรากโอกาสแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยไปจากเราได้ ความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ได้ถูกผูกขาดอยู่กับกลุ่มคนร่ำรวยเท่านั้น แม้มันจะดูเป็นอย่างนั้นก็เถอะ แต่มันก็มีโอกาสบางอย่างถูกปิดกั้นด้วยปัจจัย ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ เช่นคุณอยากเป็นเจ้าของธุรกิจบางประเภทที่มีคนทำกันเกลื่อนกลาดอยู่แล้ว แต่ต้องไม่ลืมนะว่ายังมีธุรกิจอื่นรอเราอยู่อีก แต่ถ้าสมมุติว่าเรายังอยากยืนยันทำธุรกิจนั้นจริงๆ เพราะมันเป็นความฝันแล้ว ถ้าเรามีศาสตร์นี้ค่ะ เราก็อาจจะแหวกวงล้อมฝ่าทะเลเดือด Red Ocean นี้ จนกลายเป็นเจ้าของธุรกิจที่ร่ำรวยในที่สุด เรื่องจริงอีกกรณีนึงก็อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนงานแล้วก็ทำงานอยู่ในโรงงานทอผ้า โอกาสที่จะเป็นเจ้าของโรงงานคงมีน้อยมากๆ แต่ถ้าเราซื้อที่ดินค่ะ เป็นของตัวเอง จากนั้นก็ลงทุนทำธุรกิจ อาจจะปลูกผักสวนครัวผลไม้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองได้อยู่อาศัยบนที่ดินผืนนั้น แล้วก็ยังมีโอกาสเพาะปลูกสร้างรายได้ในเวลาเดียวกัน และบุคคลประเภทนี้ก็จะมั่งคั่งร่ำรวยในที่สุด แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเงื่อนไขคือเรามีเงินไม่พอที่จะซื้อที่ล่ะ เราจะทำไง และนี่แหละคือประเด็น เพราะหนังสือเล่มนี้กำลังพิสูจน์ให้เราเห็นค่ะ ว่าไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ที่เราจะมีที่ดินสักผืน หากปฏิบัติตามแนวทางที่คุณวอร์เรนได้บอกไว้ ในช่วงเวลาต่างกันค่ะ อาจจะมีจังหวะหรือโอกาสดีๆรอเราอยู่ซึ่งโอกาสนี้มีมากมายหลายรูปแบบเกินกว่าที่เราจะนึกถึงได้ เพราะระบบสุริยะจักรวาลค่ะ เป็นสิ่งที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของการมีชีวิต ตราบใดที่โลกยังหมุนตราบนั้นค่ะ โอกาสของความมั่งคั่งร่ำรวยก็แทรกตัวเข้ามาในชีวิตเราได้เสมอ ฟังดูเพ้อเพ้อแล้วก็ฟุ้งๆอีกแล้ว แต่นั่นแหละค่ะ คือเคล็ดลับของความมั่งคั่งเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ ฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคืออะไร ก็คือการตักตวงโอกาสมาเป็นของเราแทนที่จะทิ้งโอกาสนั้นให้ไปตกอยู่ในมือคนอื่น ขอเพียงจำไว้ว่าคุณคือคนหนึ่งที่มีโอกาสจะมั่งคั่งร่ำรวย แม้ปัจจุบันจะเป็นแค่กรรมกรหรือแม่ค้าหาบเร่ ในทางกลับกัน คุณก็คงยังจะเป็นแค่กรรมกรและหาบของขายไปจนตาย ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาใช้ศาสตร์นี้ ไม่มีใครในโลกถูกจองจำอยู่กับความยากจน ด้วยเหตุผลว่าเสบียงแห่งความร่ำรวยมีไม่มากพอ เชื่อเถอะค่ะว่าทุกครอบครัวในโลกต่างสามารถสร้างคฤหาสน์ขนาดใหญ่เท่ารัฐสภาได้ แล้วก็เชื่อเถอะว่าทุกคนสามารถมีเครื่องนุ่งห่มที่สวยงามเหมือนเจ้าหญิงเจ้าชาย เชื่อได้เลยค่ะว่ายังมีอาหารมากมายพอจะเลี้ยงคนทั้งโลกให้อิ่มหนำสำราญได้ นั่นเพราะทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นบนโลกล้วนทำขึ้นมาจากสิ่งที่พัฒนาต่อไปได้ โดยที่มันอาจจะถูกแปรเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นๆ แบบใหม่ๆ แต่ก็จะถูกสร้างขึ้นสม่ำเสมอเงินทองหรือทรัพย์สินใดๆ จึงไม่มีจำกัดอยู่เพียงแค่คนกลุ่มวงแคบๆ หรือในรูปแบบเดิมๆเท่านั้น คุณอาจจะไขว่คว้าไม่ได้ เราเห็นได้อยู่ชัดเจนอยู่แล้วค่ะ ทุกวันนี้วิธีการสร้างเงิน วิธีการมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าคนที่มั่งคั่งร่ำรวยใหม่ๆเนาะ เศรษฐีใหม่ตอนนี้ก็มีวิธีที่แตกต่างไปจากสมัยก่อนมาก จำไว้เสมอค่ะว่าเสบียงต่างๆที่ยังไม่ก่อตัวเป็นรูปร่างย่อมไม่มีวันหมดสิ้น แม้ว่าคนทั้งจักรวาลจะเอามันไปใช้มากมายสักแค่ไหน เสบียงเหล่านี้ยังคงเหลือเฟือและไม่มีวันหมด เพราะธรรมชาติเปรียบเสมือนโกดัง เก็บวัตถุดิบแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยขนาดใหญ่ที่ใช้ไม่มีวันหมด และเสบียงนี้ก็ไม่มีวันขาดแคลน สารตั้งต้นต่างหากที่ทำให้เกิดเสบียงมีพลังขับเคลื่อนในตัวเองตลอดเวลาและสร้างสิ่งต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้มีพอสำหรับการใช้สอยของคนบนโลก ตัวอย่างเช่น เมื่อใดก็ตามที่วัตถุก่อสร้างถูกใช้จนหมด สิ่งนั้นก็จะถูกผลิตขึ้นมาใหม่ เมื่อใดก็ตามที่ยังมีการขุดค้นแร่ธาตุมีค่าในโลก มนุษยชาติก็มีความต้องการใช้มัน แร่ธาตุเหล่านั้นก็จะถูกค้นพบและผลิตขึ้นเพื่อสนองความต้องการของมนุษย์อย่างเหลือเฟือ เพราะธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตก่อตัวขึ้นเพื่อความก้าวหน้า และแรงจูงใจนี้แหละที่จะกระตุ้นตัวมันเอง กระทั่งทรัพยากรทั้งหลายที่ยังไม่ได้ก่อตัวขึ้นก็ก่อตัวขึ้นตามแรงปรารถนาของมนุษย์ได้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย หากเพียงเราปฏิบัติตามแนวทางที่ให้ไว้อย่างถูกต้องและศรัทธา คุณเฮลี่เดวิดโลโทกล่าวไว้ว่า Man is the manifester of his own happiness มนุษย์เป็นผู้วาดภาพแห่งความสุขของตัวเราเอง และนั่นแหละค่ะ ถ้าเราเข้าถึงความมหาศาลของความมั่งคั่งร่ำรวย เราเชื่อแล้วก็ศรัทธาในสิ่งเหล่านั้นเนาะ ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ก็จะไม่อยู่ห่างไปเราคือผู้ที่จะวาดฝันความสุขความสำเร็จของตัวเราเอง อย่าให้ใครมาแย่งชิงสิทธินี้ไปจากเราค่ะ ทุกอย่างมีมั่งคั่งมหาศาล ไม่จำเป็นต้องแย่งชิงอีกต่อไป และพรุ่งนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มต้นกฎข้อแรกของความมั่งคั่งร่ำรวยกัน ใครที่ไม่อยากพลาดนะคะ ก็กด subscribe ใส่กระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาด และถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้เนาะก็รบกวนฝากกดไลค์ให้หมิวนิดนึงนะคะ หรือคอมเมนต์มาคุยกัน อยากให้ปรับปรุงเพิ่มเติมตรงไหนก็มาคุยกันนะ โอเค ขอบคุณมากๆกันเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ